ค่ะดิฉันเยาวนาถน้องบุญส่งศรีค่ะ ประธานชุมชนบ้านหนองมะงูหมู่หกตำบลเจ็ดเสมียนค่ะ และนี่ทองสุขบุญเกตนะคะเป็นกรรมการของชุมชนหนึ่งท่าน และนี่อสมค่ะ ของตำบลเจ็ดเสมียนค่ะ ค่ะหน่วยงานของดิฉันคือทำงานให้แก่เทศบาลนะคะ และเทศบาลก็ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะคะ ไม่ว่าจะมีกิจกรรมในส่วนร่วมของแต่ละครั้งนะคะ ของเทศบาล ดิฉันก็จะให้ความร่วมมือทุกครั้งนะคะ และส่วนด้านเทศบาลที่ให้การสนับสนุนของตำบลก็คือหนึ่งก็คือพวกอสมนะคะ ให้การดูแลอสม แล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็เรื่องเรื่องไฟฟ้านะคะ ตรงไหนที่มีไฟฟ้า เทศบาลก็ให้อำนวยความสะดวกให้นะคะ ทุกที่และก็ถนนทุกซอยนะคะ ที่กำลังดำเนินงานอยู่นะคะ
น้ำท่วม
ค่ะ แล้วก็เรื่องน้ำท่วมค่ะ ตรงหมู่หกนี่จะมีน้ำท่วมทุกปีนะคะ แต่นายกก็สามารถ
แก้ไข
แก้ไขได้นะคะ โดยการฝังท่อต่อต่อท่อนะคะ
ครับผมนายสุขุมเกตครับเป็นกรรมการชุมชนหนองมะงูครับเพื่อสนับสนุนอของชุมชนของเราทางเทศบาลมีโครงการอะไรมาเราก็ร่วม ทำร่วมมือกันช่วยกันทำแก้ไขสิ่งที่เดือดร้อนประชาชนเดือดร้อนเราก็ร่วมกันทำฮะ เพื่อต้องการให้เทศบาลของเราและ หมู่บ้านของเรานี้เจริญรุ่งเรืองครับครับสำหรับชุมชนหนองมะงูครับมันมีน้ำท่วมอยู่หนึ่งสองสามที่นะครับเวลาฝนตกฝนตกมากๆเนี่ยน้ำจะท่วมขังชาวบ้านเดือดร้อนจะต้องเอาเทศบาลช่วงก่อนนี้เทศบาลต้องเอาเครื่องมาดูดทุกวันเลยเวลาฝนตกเช้าต้องเอาเครื่องมาดูดเช้าต้องเอาเครื่องมาดูดแต่นายกคนนี้มาเป็นนายกแล้วหนึ่งปีผ่านไปรู้สึกว่าเราก็แก้ไขเอาวางท่อวางอะไรน้ำก็ไม่ท่วมต่อไปนี้ฝนตกน้ำก็จะไม่มีท่วมเลยนะครับตอนนี้ปกติไฟฟ้าตกแรงตาม ชาวบ้านใช้ไฟไม่พอชาเราก็ไปแจ้งเทศบาลเทศบาลนายกก็วิ่งเต้นเอาไปหาไฟฟ้าขยายเขตตอนนี้ตั้งหม้อแปลงใหม่ทุกจุดและเสียงตามสายมีทุกชุมชนตอนนี้มีทุกทั่วหมดทั้งตำบลเจ็ดเสมียนแล้วนะครับขอบคุณครับ
ดีครับผมอสมตำบลเจ็ดเสมียนครับ สำหรับความเกี่ยวพันระหว่างอสมกับเทศบาลนะฮะ ส่วนของเทศบาลก็ให้ความร่วมมือในเรื่องงบประมาณ นะฮะ ในการประชุมอบรมอะไรต่างๆหรือจะเป็นบุคลากรของเทศบาล แล้วก็ นำโครงการและแนะนำให้และโดยเฉพาะเรื่องฉีดยากันยุงทางเทศบาลก็ให้ มาฉีดแล้วก็ให้คนงานมาด้วยแล้วทางอสมเราก็ได้ไปตรวจสอบติดตามอยู่ทุกเดือน นะครับฉะนั้นอสมกับเทศบาลของเรานี่ก็ ทำร่วมมือกันด้วยดีนะครับก็มีบางเรื่องบางอย่างก็อาจจะ มีที่ไม่ค่อยเข้าใจไม่ตรงกันแต่พอได้คุยไปแล้วแล้วก็ทำไปแล้วก็เข้าใจกันดีแล้วก็ตั้งแต่มีเทศบาลมาก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆจะเป็นสิ่งปลูกสร้างหรือจะเป็นระบบอะไรต่างๆก็พัฒนากันขึ้นมาเรื่อยๆดีขึ้นนะครับสำหรับตำบลเจ็ดเสมียนของเรานะครับก็เท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับชุมชนหนองมะงูของเรานะครับก็ได้มีทางเทศบาลซึ่งมีนายกอุดมรักษ์พานามกูลและเป็นนายกตำบลเจ็ดเสมียนนะครับดูแลเรื่องผู้สูงอายุครับตอนนี้ผู้สูงอายุของเราก็รู้สึกว่าตั้งแต่นายกคนนี้เข้ามาแล้วนี่ครับท่านผู้สูงอายุนี้ได้รับเงินพร้อมเพรียงกันตลอดและทุกเวลาไม่มีการขัดข้องและความสะอาดก็เรียบร้อยสวยงามครับ เรียบตลอดทั้งทุกเส้นทางครับอันนี้ก็ขอขอบคุณครับ
ผลงานที่ดิฉันได้รายงานไปนี้นะคะคือเป็นผลงานของเทศบาลทั้งสิ้นนะคะที่ให้การสนับสนุนชุมชนทางด้านผู้สูงอายุนะคะอสมสตรีและกลุ่มสตรีนะคะแล้วก็ได้มีการฟังธรรมฟังไทยนะคะแล้วก็ขอให้เทศบาลตำบลเจ็ดเสมียนนะคะขอให้ทำงานตรงนี้กับร่วมกับประชาชนในตำบลเจ็ดเสมียนนะคะควบคู่กันไปนะคะขอให้ คือทำหน้าที่ที่ดีที่สุดนะคะที่ชาวบ้านก็ได้รับรู้แล้วนะคะว่าเทศบาลชุดนี้ทำงานมีผลงานหลายๆด้านหลายๆด้านนะคะขอให้เทศบาลทำงานให้แก่ประชาชนตลอดไปนะคะและสุดท้ายนี้ดิฉันตัวแทนชุมชนหนองมะงูค่ะหมู่ที่หกของตำบลเจ็ดเสมียนขอขอบพระคุณเทศบาลนะคะที่ให้การสนับสนุนทุกๆเรื่องนะคะของในตำบลนะคะมีส่วนร่วมทุกทุกทุกเรื่องนะคะค่ะขอขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ